มาสนุกกับบทเรียน Frequency Distribution with STEM กันนะคะ นักศึกษาคะ หลังจากที่เราหาจุดกึ่งกลางชั้นแล้ว เราจะทำการแทรี่ นักศึกษาคะประโยชน์ของการแทรี่นั้น จะทำให้เราทราบว่าช่วงคะแนนใดที่มีจำนวนมากที่สุด ซึ่งการแทรี่คือ รอยขีดที่เกิดขึ้นตามจำนวนข้อมูล รอยขีด1รอยจะใช้แทนข้อมูล1ข้อมูล วิธีการแทรี่ทำง่ายๆค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อมูลตัวแรกของชุดข้อมูลคือ 24 อยู่ในช่วงคะแนนของชั้นที่ 1 เราจะทำการเพิ่มรอยขีดในชั้นที่ 1 ข้อมูลตัวต่อไปคือ 76 ซึ่งอยู่ในช่วงคะแนนชั้นที่ 4 เราจะเพิ่มรอยขีดในชั้นที่ 4 ค่ะ ข้อมูลตัวต่อไปคือ 69 ซึ่งอยู่ในช่วงคะแนนชั้นที่ 4 เราจะเพิ่มรอยขีดในชั้นที่ 4 ข้อมูลตัวต่อไปคือ 39 ซึ่งอยู่ในช่วงคะแนนชั้นที่ 2 เราจะเพิ่มรอยขีดในชั้นที่ 2 ข้อมูลตัวต่อไปคือ 80 ซึ่งอยู่ในช่วงคะแนนชั้นที่ 4 เราจะเพิ่มรอยขีดในชั้นที่ 4 เปรียบเทียบชุดข้อมูลและเพิ่มรอยขีดไปเรื่อยๆจนครบชุดข้อมูลนะคะ คลิกปุ่มเพื่อศึกษาหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นการหาความถี่ค่ะ ซึ่งความถี่นั้นหาได้จากผลของการแทรี่ค่ะ ซึ่งรอยขีดของชั้นที่ 1 มี 3 รอยขีด ความถี่ก็คือ 3 รอยขีดของชั้นที่ 2 มี 4 รอยขีด ความถี่คือ 4 รอยขีดของชั้นที่ 3 มี 6 รอยขีด ความถี่คือ 6 รอยขีดชั้นที่ 4 มี 11 รอยขีดความถี่คือ 11 และรอยขีดชั้นที่ 5 มี 6 รอยขีดความถี่คือ 6 ค่ะ ง่ายมากเลยนะคะสำหรับการหาความถี่ ถ้านักศึกษาไม่เข้าใจกดปุ่มเมนูด้านล่างเพื่อกลับไปที่หน้าที่เมนูหลัก และเริ่มศึกษาใหม่ได้เลยค่ะ หรือคลิกปุ่มเพื่อศึกษาเรื่องต่อไปค่ะ